ฮัลโหลครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่การ test รีวิวไอดีนะครับอีกแล้วรีวิวกันอะไรขนาดนั้นวะหยอกหยอกเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยจริงๆผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมากับคอนเทนต์นี้จะไปได้ไกลแค่ไหนคือไม่ใช่หรอกคือส่วนตัวผมชอบดูไอดีในมุมมองของตัวเองไงคือแบบอยากมาแชร์อยากจะมาอะไรเงี้ยก็น่าจะทำต่อไปเรื่อยๆแหละจนกว่าจะไม่มีใครดูแล้วจริงๆอะไรเงี้ยก็สามารถส่งกันมาได้เรื่อยๆผมจัดคิวไว้ใน Google Sheet อยู่นะครับนะมาเดี๋ยวเรามานะของคุณ MrjohnFarmer นะครับซึ่งคุณมิสเตอร์จอห์นเนี่ยเรารู้จักกันมานานมากนะครับก็เป็นครั้งหนึ่งที่จะมาเห็นพัฒนาการของ ID เหมือนกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะซึ่งร้านค้าตอนนี้ของคุณมิสเตอร์จอห์นนะครับก็132วันนะครับและตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอื่นๆนะครับร้านค้าแพ็กเกจก็ทั่วไปตรงนี้ก็มี 9,000 กว่าแล้วก็ 5,000 gem คริสตัลก็ไม่เคยเติมนะครับจริงๆก็ไม่เติมเลยสังเกตว่าไม่มีการเติมเงินใดทั้งสิ้นเกิดขึ้นในเกมนี้นะครับไม่มีจริงๆนะก็เดี๋ยวขออนุญาตไปส่องตู้กาชานิดนึงคือใครเป็นคนล่าสุดของคุณนะครับซึ่งคนล่าสุดของคุณก็คือ วาเรซ่านะครับก็ถือว่านะชัดเจนแจ่มแจ้งนะวาเรซ่าก็100นะครับ100หมดนะครับหมดแล้วละคิดว่าน่าจะไม่มีตรงไหนไม่ร้อยนะดังนั้นก็น่าจะไม่มีตรงไหนไม่ร้อยไหมหมดแล้วนะครับครบแหละไปเดี๋ยวเราไปดูคลังอาวุธกันดีกว่าสำหรับอาวุธเนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้าไอดีใครไหนเลยนะครับแบบไม่มีความน้อยหน้าใดๆแต่เขามีโดนัทนะคือไม่ได้น้อยหน้าใครเลยจริงๆนะเพราะว่าอาวุธเนี่ยก็เยอะมากนะครับเริ่มจากเรริงนะครับอควานะครับเอลตี้นะครับเอมอสมีครบซีรีส์นะครับประจำตัวแต่ละตัวนะครับแต่น้องวาเรซ่าแบบใช้ลอสอันนี้ก็เป็น Vortex ด้วยนะครับน่าดูมากแล้วก็ตัวของอุ้ยแคนเดนใส่เป็น Star of Homa หรือใส่เล่นใส่จริงจังไว้เนี่ยแล้วก็ที่เหลือก็ทั่วไปนะครับก็หมายถึงว่าเขาก็กดแล้วก็ประจำตัวตัวนั้นตัวนี้นะครับเดย่าเนี่ยก็มีต้องบอกว่าเป็นตัวที่แบบว่าเรารู้สึกว่ามันก็มีประจำตัวครบถ้วนจริงๆนะแร่เร่อล่ะแร่อยู่ที่ 7,000 นะครับอันนี้ก็เป็น artifact นะครับมี1หน้า2หน้า3หน้า4หน้า5หน้า6หน้านะครับ7หน้านะครับ8หน้า9หน้า10หน้านะ11หน้านะครับ12หน้า13หน้าเยอะพอกันกับไอดีก่อนเลยสมุดมี200กับ 2,900นะครับคือแน่นคือลือมงกุฎไปไหนหมดคุณมิตรโจร เค้กมี1ก้อน2ก้อน3ก้อน4ก้อน5ก้อนแล้วนะครับก็คืออยู่กันมาอย่างยาวนานมีฟาเจริซินนะครับไม่ใช่ไม่มีนะมี9อันนะครับตังมี4 ล้าน 5นะครับประมาณนี้เนาะก็ถือว่าค่อนข้างแน่นทรัพยากรก็ใช้กันเรื่อยๆนะครับใช้กันเรื่อยๆเดี๋ยวไปดูตัวกันดีกว่าเนาะใครที่ชอบเล่น Genshin Impact Honkai Star Rail เนี่ยต้องรู้จักแอป UG Phone ไว้เลยนะครับเพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าเกมค่ายนี้ทั้งใหญ่อัปเดตทีนึงพื้นที่ก็เต็มเครื่องอืดนะครับเปิดเกมก็โหลดนานๆหรือบางทีออกไปข้างนอกนะครับแต่อยากเข้าเกมมาเคลียร์เรซินมาฟาร์ม quest ต่างๆเนี่ยแต่เครื่องก็ไม่แรงนะครับแบตก็เสื่อมเครื่องก็ร้อนเนาะมันก็จะลำบากกันนิดนึงแต่ว่า UG Phone เนี่ยคือมือถือเสมือนบนคลาวด์นะครับที่ทำให้คนเล่นเกมค่ายนี้ได้อย่างสบายใจทุกที่ทุกเวลานะครับแม้เครื่องจะไม่แรงราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาทตัวแพ็กเกจแนะนำเนี่ยผมอยากเป็นเพื่อนนะครับลองใช้เป็น MVP ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่1เท่าเท่านั้นเองแต่สเปคเนี่ยมาสูงกว่านะครับเกือบ3เท่าเลยทีเดียวตัว MVP เนี่ยจะแพงนิดนึงก็จริงแต่ว่าใช้ดีแล้วก็ลื่นไหลสบายกว่าเยอะเลยนะครับใครที่กำลังสนใจ UG Phone อยู่เนี่ยสามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปที่ผมแปะไว้ได้เลยนะครับ มาในส่วนตัวละครนะครับก็เยอะมากเดี๋ยวไปดูดีกว่าไม่มีตัวอะไรนะครับเราจะเป็นประมาณนี้ ตัวที่ยังไม่มีตอนนี้ก็ระดับหนึ่งอยู่นะครับแต่มันดูเหมือนว่าเขาก็มีเยอะแล้วนะคือส่วนใหญ่จะเป็นตัวละคร meta แม้ก็1นะครับหูเต่าก็ไม่ได้จำเป็นอะไรที่เหลือก็ไม่จำเป็นไม่จำเป็นเซียวก็ไม่ได้จำเป็นนะครับแล้วก็จัสก้าก็กลางๆนะครับโมลานีก็ค่อนข้างนี้เฉพาะทางระดับหนึ่งแต่ก็เล่นได้ดีนะครับ damage ค่อนข้างจัดเป็นตัว gen ใหม่เนาะหลักๆก็ซีรีส์เนี่ยน่ามีส่วนตัว meta อื่นเขามีหมดแล้วพี่แต้มก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะถ้าใครไม่ได้ชอบทีมไม้และในปัจจุบันเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีตัวไหนแบบถึงพริกถึงขิงน่าสนใจบ้างแบบน่าสนใจน่าจัดอะไรเงี้ยซึ่ง requirement ที่เขาแบบบอกผมมาก็จะเป็นตัวละครทีมหินเป็นหลักเนาะพี่น้องธาตุหินนะครับก็แบบเดี๋ยวไปดูพี่หินกันแบบละเอียดละเอียดส่วนตัวอื่นเราก็แบบลงตามใจเราแล้วกันมาเริ่มจากวาเรซ่าเลยแล้วกันนะตัวนี้ผมเล่นไม่ค่อยเป็นหมายถึงว่าเล่นไม่ค่อยแบบเรียกว่าผมไม่ค่อยชอบ motion เท่าไหร่เวลาโดดขึ้นโดดลงนะมันอีก moment นึงอะแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็มันก็รีด damage ออกมาได้แหละอาจจะไม่ได้ครบขนาดนั้นแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รู้สึกชอบการเล่นขนาดนั้นแต่มันก็สนุกนะเป็นตัวที่สนุกเหมือนกัน 2001 นะครับอาวุธเป็นในส่วนของ Lost Artifact เป็นตัวของ flag ประจำตัวใช้คำนี้ว่ามัน flag ใหม่นะฮะกลุ่มดาวด้วยนะครับ C1 นะครับเป็นทีมจัมป์พรสวรรค์นะครับเป็น 10 60 นะครับตรงนี้นะก็เป็น 87 crit rate ค่อนข้างเยอะนะความแรงอาจจะดูไม่ได้สูงว่าแบบหลักเยอะขนาดนั้นแต่ผมว่า crit rate นิ่งๆนะครับแล้วความแรงประมาณนี้ balance และนะครับ balance และเพราะว่า ATK สูงนะ2001อย่าลืมนะครับตรงนี้ด้วยแล้วก็อาวุธที่ใส่เป็น crit rate ไงนะครับดังนั้นเราเข้าใจนิดนึงตรงนี้มาดูนิดนึงนะครับว่าลงอะไรกันบ้างก็ลงคีความแรงคีความแรงคีเกือบทุกชิ้นเลยมีฟื้นฟูด้วยถึงน้องไม่ต้องห่วงแหละนะน้องทุ่มแรงอยู่แหละมาวิก้านะครับมาวิก้า2025นะครับอาวุธเป็นในส่วนของอัลตาซัน artifact นะครับเป็น obsidian อยู่แล้วนะกลุ่มดาวไม่ได้ปลดเนาะแล้วก็เป็น1 10 10 แล้วก็มีชำนาญติดมา336นะกำลังเห็นตรงนี้นะครับแล้วก็ crit rate ก็เป็น 91.4 เนาะแล้วก็223โอ้นิ่งมากอันนี้มี 200,000 แน่ๆนะครับแบบ E หมุนๆน่ะ 180,000 200,000 อะไรเงี้ยวนๆช่วงนี้นะครับมีแต่เขาไม่มีซิลลี่เนาะเสียดายก็ต้องไปเล่นกับฟูรินะอีกอันนึงแบบอีกทีมในหัวตอนนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดมีซิลลี่เนี่ยแรงมากกันติเป็นล้านนะฮะจริงๆลันซานนะครับน้องน่ารักตัวน้อยก็เน้นเป็นโจมตีแต่แข็งแรงนะเห็นอย่างนี้แข็งแรงมาก ER เท่าไหร่205เชฟยุทธก็ไม่มีอะไรนะเลือดนะครับเลือด ER 168 จริงๆแค่ E นั่นแหละไม่ได้อะไรนะครับ C6 แล้วด้วย E เป็นหลักนะครับ E เป็นหลัก xilonen นะครับ3,200นะครับอาวุธเป็นตัวของประจำตัวนะ Artifact นะครับเป็นตัวของเซต buff เรียบร้อยนะครับกลุ่มดาว C2 นี่แหละ keyword นะครับต้องบอกว่า keyword ความแรงอยู่ตรงนี้นะครับในการ buff ในการลดต้านต่างๆนะครับทุกคนสังเกตดูว่ามันจะแตกต่างกันพอสมควรหมายถึงว่ามันเห็นผลนะครับมันเห็นผลแบบพอสมควรเลยเนี่ยตรงนี้รายละเอียดเห็นไหมสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเนี่ยช่วยตรงนี้แบบในแต่ละธาตุมันจะได้อะไรเพิ่มขึ้นแต่ละอย่างอะไรเงี้ยต้องใช้คำนี้นะเมื่อกี้อาจจะใช้คำไม่ถูกเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ60มี damage ด้วยนะครับแล้วก็201 ER ไม่น้อยนะครับ ER ไม่น้อยเลยแล้วก็ชิโอรินะครับ2337นะครับอาวุธเป็นในส่วนของประจำตัวด้วยนะครับสวยมากชิโอรินะครับใช้คำว่าเป็นตัวละครที่สวยหน้าตาดีใช้คำนี้ฮักนะครับกลุ่มดาวเป็น C1 ด้วยนะครับเราจะดูลึกนิดนึงพี่น้องธาตุหินนะครับอาจจะเจาะให้หน่อยนะครับ 60 10 นะครับแล้วตรงนี้ก็ 80 22 โอ้ดีว่ะ cri rate ความแรง cri อะไรแม่งแบบแม่ง balance แล้วก็คือสวยจริงอะ80 200 นี่คืออุดมคติของคนใน Genshin Impact ส่วนใหญ่เลยนะในการปั้นตัว damage นะน้องตุ๊กตาน่าจะตบสะบัดอยู่นะครับโอเคมีแฟลตครั้งเดียวนะครับตรงนี้เนาะคนนกก็ลงโอเคนะมีตรงนี้ครั้งหนึ่ง2ครั้งตรงชีวิตนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นป้องกันนะครับมีฟื้นฟูกับชีวิตติดมาเนาะแล้วก็โบหินนะครับโบหิน cri rate ก็ลงให้นะที่เหลือก็อาจจะไม่ได้ใช้งานแต่ก็เป็นตรงเซตไงอาจจะมีหลายชิ้นหรือเปล่าเขามีหลายชิ้นอยู่นะว่าปรับ balance อะไรประมาณนี้ balance รวมมันสวยแล้วนะ cri rate ก็ลงความแรงกับป้องกันให้อีก4ครั้งก็โอเคนะครับเยี่ยมยอดที่น้องท่านหินนาเวียนะครับ 2,600โอเคนะครับเป็น night time อยู่ละนะครับประจำตัวเนาะที่2นะครับคือต้องบอกว่าคุณจอนเป็นคนชอบแบบตัวละครธาตุหินจริงๆนะตั้งแต่สมัยมาดูตัวละครอย่างอะไรอะอิโต้อย่างเงี้ยนะครับเป็นคนที่ชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยโดยพื้นฐานนะที่แบบรู้จักกันอาจจะไม่มากแต่ว่าส่วนใหญ่อะรู้จักกันว่าเขาชอบให้ดูอิโต้ดูอะไรเงี้ยแล้วมันก็สวยมากอะไรเงี้ยครับก็แบบพี่น้องธาตุหินนะครับพี่น้องธาตุหินตรงนี้ก็เป็น6522โอเคนะความแรงคีค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับตรงนี้ช่วย cri rate ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็แฟกเนี่ยเราก็ไฟล์ส่งความแรงได้นะครับระดับหนึ่งเลยนะความแรงนะความแรงนะครับอย่าง cri rate 14โอเคนะครับเยี่ยมดีไปเลยจงหลีนี่เรียกพี่น้องไหมพี่น้องธาตุหินไหมพี่น้องแล้วกันนะครับถึงแม้จะปั้นง่ายกว่าคนอื่นหน่อยนะครับ50,000นะอาวุธนะครับเป็น Vortex นะครับแต่ว่าขออนุญาตดูข้างในเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะใส่ให้สวยด้วยใช้คำนี้ใส่ให้สวยให้เข้าทีมนะครับให้เข้าทีมอย่างอื่นช่างมันนะแต่ว่ามันก็ได้ในส่วนการเพิ่มประสิทธิภาพโล่นะไม่ใช่ว่าได้ ADK มาแล้วมันจะหลับๆจริงๆจงหลีเนี่ยก็เป็นตัวที่ใช้ stat HP เป็นหลักแหละถ้าเกิดมีมาช่วยก็เขาก็มีลูกชิ้นกุ้งที่แรงขึ้นอย่างเงี้ย Tenacity เนาะอาวุธก็ทั่วไป 10 10 10 เรียบร้อยพี่น้องธาตุหินกินิชนะครับ2,200นะครับอาวุธเป็นในส่วนของ Verdict ประจำตัวเนาะ Artifact เป็น Obsidian เนาะกลุ่มดาวก็ไม่มีนะแล้วก็เป็น194นะครับตรงนี้ก็55เนาะ49 94 95.1 แล้วก็242ก็สูงมากมี 200,000 up แหละนะครับแน่ๆในฮิดาเลยครับก็813เป็นตะเกียงด้วยนะครับ R2 แล้วนะตีก็โอ้ยเสียดายเนาะมีตะเกียงมา2อันได้ยังไงเนี่ยตรงนี้เป็นดิฟฟูดดิฟฟูดดิฟฟูดชำนาญความแรงนะครับขอดู stat ในนิดนึงอ๋อโอเคโอ้ความแรงค่อนข้างเยอะ cri rate ก็เยอะนะค่อนข้างสุดอยู่น้องนานะครับแต่ไม่ค่อยได้เล่นเนาะทีมไม้สมัยนี้นะครับไทนารินะครับอาวุธเป็นส่วนอัลฟาเนาะโอ้ในนี้ใส่อัลฟาในความแรงน่าจะสูงสะบัดนะเนี่ยดีจริงด้วยอ่ะแล้วก็มี passive ของจากกลุ่มดาวอีกอ่ะเขามี C เนาะโอ้โอเคจบแค่นั้นชำนาญอีกประมาณเกือบ250 260พุรินานะครับ41,000นะครับอาวุธเป็น Key of Kanitsu artifact เป็น Golden Troop นะครับกลุ่มดาวไม่ได้ปลดนะพรสวรรค์เป็น199นะครับตรงนี้75144 202โอเค ER ดีครับชอบ ER เนาะส่วน stat ตรงนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับเขานะจริงๆมันเน้นเลือดกับเน้น ER แหละให้มันใช้งานปกติได้อเล็กซิโนนะ2,400นะอาวุธเป็น Crimson Moon อยู่แล้วนะครับกลุ่มดาวไม่มีนะแล้วก็เป็น Fragment แล้ว10 10 10แล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติม EM เท่าไหร่เนี่ย58ตัวเล็กมากเนี่ย80 223อันนี้สวยนะคุณพิจรผมรู้สึกชอบตรงเนี้ยนะครับผมชอบแบบ cri rate มันล้นอย่างเงี้ยมันไม่ได้ว่าล้นหรอกเรียกว่า cri rate balance อ่ะ80 200อ่ะมันสิ่งที่ทุกคนชอบอ่ะเพราะคำนี้ในเกนชินมันดูเป็นเลขที่สวยไงแล้วก็ที่เหลือเป็นตัวทั่วไปเดี๋ยวผมขออนุญาตดูนิดนึงว่าเราลงไปหาใครได้บ้างนะตรงนี้ขอดูเบนเน็ตก่อนแอบส่องนิดนึง โอเคเลยนะครับ cri rate 555หัวล้อย้อจัดเลยอะแล้วก็อ่ะตัวนี้นะครับขอดูนิดนึง2001วิสิตนะครับ 60 10นะครับ stat เป็น 62150136 นะครับก็โอเคอะใช้งานได้นะไฟฟ้าและเดี๋ยวเราไปดู Abyss กันดีกว่านะจริงๆแล้วใครที่กำลังมองหาร้านเติม Genshin Impact คงไกด์ซาเรลเซนเลสโซซิโร่คุ้มอยู่เนี่ยก็ต้องที่ ACK Game Top Up อยู่แล้วนะครับซึ่งทาง ATK มีทั้งแพ็ครายเดือนแพ็คเล็กแพ็คใหญ่ Battle Pass ต่างๆมีเพียบไปหมดเลยนะครับราคาถูกมากๆถูกกว่าเติมเองแน่นอน 100% ดังนั้นรอช้าอยู่ใหญ่ใครสนใจอยากใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ description เรียบร้อยแล้วนะครับและอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องผมด้วยมาเดี๋ยวเรามาลองกันว่าเราจะเล่นอะไรได้บ้างเนาะคือพี่น้องธาตุหินเนี่ยเป็นตัวหลักที่ทุกคนน่าจะชอบมากๆใช่ไหมขออนุญาตเป็นนาเวียเหมือนเดิมนะผมชอบทีมนาเวียส่วนตัวนะแบบส่วนตัวชอบทีมนาเวียแบบว่าเล่นแล้วมันสุขใจดีนะเดี๋ยวมาลองชิวริเพราะว่าครั้งนี้ชิวริน่าสนใจผมอยากเล่นชิวริมาหลายทีแหละแต่ผมเป็นคนเล่นไม่ค่อยเก่งบางทีเก็บ stack เก็บอะไรไม่ค่อยครบอย่างอีโต้อย่างเงี้ยตีแล้วแบบไอ้เหี้ยโวชิหายไปไหนไม่รู้อะไรเงี้ยก็จะมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นบ้างนะสำหรับผมอะ มันก็จะแบบมึนๆนิดนึงเหมือนผมเองเนี่ย โอ้กดไม่ติดนะครับคีย์บอร์ดของอะไรเนี่ยกดเบิร์นเฉยเลย อย่าให้รู้นะอย่าให้คนดูรู้นะ กูจะโดนฟ้องนะใช้ของอะไรอยู่อะไรเงี้ย เติมต่ำเก็บผลึกไปนะครับอ่ะปึ๊บปึ๊บ ฮะ เดี๋ยว เมื่อกี้ไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมเมื่อกี้ไม่ตาฝาดใช่ไหมกูดูผิดไหมหรือแบบมันบั๊กหรือจอคอมมีปัญหาแป๊บนึงนะขออีกทีนึงนะ แป๊บนึงนะแบบมีรู้สึกแบบ อะไรนะอีกทีนึงอีกทีนึงสิ ขอตั้งสตินิดนึง นิดนึงนะนิดเดียว ขอเก็บผลึกก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 601,000จริงด้วยว่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโคตรแรง <chuckles> ไอ้เหี้ยโคตรแรงเลย โคตรแรงเลย เดี๋ยวนะผมขออนุญาตแป๊บนึง ขอวนอีกรอบนึง <chuckles> อันนี้แค่กดเล่นนะแกคิดดูดิ เดี๋ยวนะผมขอกับผลึกนิดนึง พอละกูไม่เก็บก็ได้วาเลซ่าเนาะมาวิก้าใช่ไหม เชฟยุทธอยู่ไหนวะ แล้วก็ลานซาง มานิดนึงนิดนึงนะครับตรงนี้ <chuckles> เรียกว่ายังไงดีอ่ะมาวิก้ามาก่อนเลยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมา ขออนุญาตนะนิดนึงนิดนึง อ๋อกดไม่ติด กดไม่ติด โอ้เกือบตุยเกือบตุยเดี๋ยวกันแป๊บนึง <chuckles> แป๊บนึงแป๊บนึง เหตุการณ์เสี่ยงมากการอันตรายเหตุการณ์มีความสุ่มเสี่ยงสูง โอเคประมาณนั้นแหละนะครับไม่เป็นไรพี่ติ๊กเนาะพี่ติ๊กยาเอะเนาะ ตรงนี้ปล่อยบอท มาพี่ติ๊กพี่ติ๊ก มาตรงนี้นะครับมาเลยขออนุญาตนิดนึงนะครับขออนุญาตนิดนึงขออนุญาตนิดนึงขออนุญาตนิดนึงตรงนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นึงผมจะไม่ต้องใช้อันติก็ได้นะแต่ผมอยากใช้เอาไปนึง ปึ๊บปึ๊บอ่ะมาปึ๊บ อืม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 มามันลดอยู่นะเลือดไหลเป็น QR code อยู่นะเอาจริง มันก็ใช้ได้นะจริงๆมันใช้ได้นะ หนึ่งหาจังหวะดีๆกันขออนุญาตหลบตึงนิดนึง ปึ๊บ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 อ่ะปึ๊บ มันก็แรงนะจริงๆมันแรงมากนะจริงๆ <chuckles> มันแรงมากนะทุกคนมันแรงมากอยู่นะจริงๆนะพี่ติ๊กเนี่ยผมอยากเล่นมานานแล้วนะครับพี่ติ๊กตึงๆแบบเนี้ย กดจงหลีไม่ติดอ่ะเอาติไปแม่งเลยนะโอเทค No damage นะครับ อืมอืมอืม มา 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 ปึ๊บมากันยาวๆเนี่ยประมาณเนี้ยมันเล่นได้สบายมากนะครับสบายจริงๆคือผมอาจจะชอบกดผิดนิดนึงอ่ะเผื่อใครไม่รู้นะผมต่อเล็บยาวเนาะคือผมเป็นคอสเพลเยอร์ด้วยนะถ้าใครไม่ติดตามก็สามารถไปตามช่องคอสได้เหมือนกันนะมาคีนิชนะครับเหมือนเดิม ตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่น้องฟูจังไหมประมาณนี้ มา คีนิชนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายกันเท่าไหร่ จริงๆแรงนะผมว่า 200,000 up อะถ้าอยู่ในวงอยู่นะ ผมจะทันไหมเนี่ยผมชอบกดไม่ทันอะ 180,000ว่ะได้อยู่โอเคเดี๋ยวใหม่แป๊บนึงนะเมื่อกี้มีแบบ setup นิดนึงที่มีปัญหาโลกๆไปหน่อยนะครับแป๊บนึง ขอกดนอกเลยนะแบบกลัวมันไม่ทันอะ มันชอบหมดวงก่อนไงเบื่อ แสนประมาณเท่าไหร่วะเมื่อกี้มองไม่ทันเลข 140,000นะครับ เกือบ2ได้อยู่นะเนี่ยผมก็จะเล่นโง่ๆนิดนึงจริงๆถ้าใส่โลอะไรให้ระดับหนึ่งนะเล่นกับตัวของอย่างจงหลีนะใส่โทมัสอะไรเงี้ยอาจจะรู้สึกชิลขึ้นนิดนึงอันนี้มันแบบอาจจะเสี่ยงๆเวลาโดนฟาดกับตำแหน่งมอนที่แบบอันนี้นิดนึงนะก็ต้องระวังกันหน่อยตรงนี้เนาะต่อไปเป็นเชียวรีแล้วกันอยากลองมาเราจะได้ลองพร้อมกันไปเลยนะครับเอาท่านพ่ออะไรมาเล่นพร้อมกันเลยนะครับใส่เชียวรีไปด้วยทีมนี้ก็เป็นแบบเป็นอะไรที่เราก็ทำได้เหมือนกันนะครับเชียวรีคือเป็นตัวละครที่เติมได้เยอะหมายถึงว่าไม่ได้เติมเข้าไปที่ตัวละครหลักหมายถึงว่าเขาช่วย damage นอกสนามได้นะครับประมาณนั้นใช่ๆปึ๊บปึ๊บมาต่อตึ้มตั้มปึ๊บปึ๊บ มันน่ารักนะมันสวยอะตัวมันสวยจริงๆนะ ผมลืมกด E Arlecchino ก่อนทิ้งไว้อะเมื่อกี้ไม่เป็นไร จริงๆมันแรงมากเลยนะคุณไม่ได้จอน คลิกไม่ติดอะจะไม่ติดอีกกี่โมงอะ อะไรของแกเนี่ย แรงเหมือนกันนะตุ๊กตาเนี่ยเอาจริง แรงเอาเรื่องอยู่นะ เอาหนีเฉยอะ หนีห่างหนีห่าง เตะต่อเตะต่อปึ๊บ ปึ๊บมา มันแรงมากนะทุกคนคือ damage นอกสนามเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันดูไม่มีอะไรหรือเปล่าอะแต่จริงๆอะมันช่วยเราเยอะมากนะครับจริงๆเอาใหม่อีกทีไปขอดีๆหน่อย มามันจะอะไรกันนักหนาเนี่ยหนีอะไรกันขนาดนั้นไม่เข้าใจ วัยรุ่นไม่เข้าใจ วัยรุ่นไม่เข้าใจอะวัยรุ่นไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ลืมใช้อะไรคิโน่อีกแล้วช่างมันช่างมันแล้วกัน <chuckles> 100,000นะฮะ100,000 107,000นะฮะ110,000นะฮะเมื่อกี้ เห็นไหม 110,000นะครับ82,000โอเคอยู่นะครับ เนี่ยชิโอริก็ตีไปนะครับตุ๊กตาแรงอยู่นะ49,000 46,000ก็ตีของมันไปอะหายไปแล้ว หายไปแล้วนะฮะ42,000นะฮะ61,000นะฮะเมื่อกี้ ก็แรงจริงๆนั่นแหละนะครับทุกคนต้องบอกแบบนี้ มันสบายอะไอดีมันสบายอยู่แล้วนะครับที่มารีวิวส่วนใหญ่เนี่ยคือไอดีเป็นแบบเป็นอะไรที่สบายมากแต่คนเล่นกากไอ้ มีใครอีกนะที่ผมอยากจะลองเล่นตอนนี้อิโต้พอแล้วนะอิโต้แบบเหนื่อยๆนะครับเหนื่อยๆกับอิโต้ไม่ค่อยอยากเล่นอิโต้เท่าไหร่ไอ้นี่เคยฉิงเนี่ยไหมหรืออะไรดีอีกทีมอีกเซตหนึ่งอะอยากจะลองอีกเซตหนึ่งอะมาวิก้าแบบ damage ยังไม่ได้ลองเลยเนาะมาวิก้า damage ยังไม่ได้ลองเลยอะแต่ว่าแบบทีมมันก็ใส่ฟูรินะได้นะถึงจะไม่มีก็แบบมันได้เหมือนกันแต่ว่าถ้ามีแบบเจ๊ยายอะมันจะแบบฟินใจกว่านี้อะไรเงี้ยก็นิดนึงอะประมาณนี้ละกันอีกทีมสุดท้ายแล้วพี่นิวก็ไม่เทละแรงอยู่แล้ว มาเตะก่อนนะครับตึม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 มาปึ้มปั้มมา ปึ๊บ QE มาปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ulti มาฟาดทีนึงปึ๊บ ulti มากดติดไหมไม่ติดด้วยอยู่ระหว่าง cooldown หมุน หมุนหมุนหมุน3เท่าไหร่แสนแสน2 แสน 3 200,000แรงอยู่นะครับขนาดแค่นี้นะขนาดยังไม่มีซีรีส์นะทุกคนลองคิดดูอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้มันชัดเจน xilonen อ่ะมันช่วยได้มากจริงๆในกรณีนี้นะครับทุกคนสังเกตว่าตอนนี้เป็นเพราะ xilonen ระดับหนึ่งเลยนะ xilonen ช่วยได้เยอะมากเหมือนกันนะฮะคือมันแรงมากเพราะ xilonen ด้วย เดี๋ยวทุกคนดู 780,000ใช่ไหมเนี่ยต่อปึ๊บปึ๊บนะครับ230,000 240,000 170,000นะครับ7,000อ่ะ250,000นะครับ69,000เนี่ยเป็นฮิตเนี่ยคือแบบถ้า2เว็บแบบ set up ดีๆ2เว็บคือจบเลยนะครับหมายถึงกลัวจบเลย
และสำหรับใครต้องการในดองเพชรดองโรคุ้มๆนะครับต้องที่ตูมตามช็อปเลยครับมีทั้ง Genshin Impact ของไก Star Rail Zenless Zone Zero นะครับนะมีเยอะมากๆเลยหลากหลายเกมด้วยเริ่มต้นไปแค่10 บาทเท่านั้นใครสนใจอยากใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ description แล้วนะครับ
เนี่ยที่เมื่อกี้บอกไว้ออกไปดูกันดีกว่าตรงที่ว่าเนี่ยตัวของมาวิก้าเขาอะสังเกตดูว่า stat นะมันเป็น90เนาะ91นะครับ200 กว่านะครับและอย่างหนึ่งคือเล่นเป็นฟูรินะไม่มีซีรีส์ใช่ไหมยังได้ขนาดนั้นนะถ้าเกิดเล่น rotation แบบเล่นดีๆเป๊ะ rotation กว่าผมเล่นอะไรเงี้ยคือมันสามารถจบได้เร็วกว่านี้มากประมาณ2 roll น่าจะวนจบได้เลยนะครับนี่ขนาดไม่มีคุณยายนะนะครับไอดีตึงมากนะครับแต่น้องวัวผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะน้องวัวเนี่ยยังไม่ค่อยแบบชินมือเท่าไหร่นั้นก็ประมาณนี้สำหรับไอดีของคุณ MrjohnFarmer นะครับถือว่าเป็นไอดีที่น่าเป็นตัวอย่างสุดๆแหละนะถ้าเกิดสามารถทำได้นะครับถ้าใครแบบว่าเรื่องกลุ่มดาวอาจจะไม่ก็ได้แต่ว่าเอาเรื่องของการบิวอะไรเงี้ยไปเป็นตัวอย่างได้น่าสบายมากดังนั้นใครอยากให้ดูดีก็ส่งมาได้แล้วขอบคุณด้วยนะครับถ้ามีไหนผมเล่นติดขำเกินไปเล่นผิดเล่นถูกแล้วนะขออภัยนะก็เพื่อให้สนุกแล้วก็เป็นคอนเทนต์เท่านั้นดังนั้นก็ลาไปก่อนบ๊ายบายเลยทุกคน